เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิว Diablo 4นะครับ หลังเล่นจบนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ เป็นคอนเทนต์หลังเล่นจบวันนี้เราก็กลับมาคุยกันในคลิปนี้ กันอีกครั้งนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นการพูดไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ คือนึกอะไรขึ้นได้ก็พูดพูดพูดไปนะครับ ประมาณนั้น อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับเกม Diablo 4เนี่ยเป็นเกมแนว Open World Action RPG นะครับ แนวทางการเล่าเรื่องยังใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบเดิม ก็คือแบบเป็นแนวแบบ ผู้กล้าไปปราบปีศาจอะไรประมาณนั้นนะครับ โดยในเรื่องภาคนี้ก็จะเป็นในเรื่องการเล่าตำนานตั้งแต่แบบในเรื่องก่อนที่จะ มันเขาเรียกว่าอสูรหรือว่าเป็น อสูรในภาคนี้เป็น เหมือนกับว่าเขามีเนื้อเรื่องมาตั้งแต่ก่อนภาคหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ตัวละครที่มีชื่อว่าลิลิสอสูรที่ชื่อว่าลิลิสนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วย นะครับอสูรตัวนี้คือเป็นอสูรที่แบบสร้าง sanctuary นะครับเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วก็โรเบิร์ตเขาเป็นอสูรที่สร้างมนุษย์ด้วยอะไรอะไรอะไรประมาณนั้น คืออยู่ดีๆเนี่ยลิลิสก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ เริ่มที่จะกวาดล้างมนุษย์ด้วยเหตุผลบางอย่าง ซึ่งตัวละครเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่โดนคำสาปของลิลิสไปด้วย เพราะงั้นเราต้องหาวิธีการแก้คำสาปแล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาตัวละครเพื่อไปปราบอสูรนั่นเอง นะครับผม สำหรับเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ถึงแม้ว่าวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวิธีการนำเสนอเนี่ยมันแตกต่างออกไปจากภาคก่อนๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของทำ cutscene <coughs> cutscene หรือว่า ตัว cinematic จะมี 2 แบบก็คือ cutscene แบบใช้ตัว engine ในเกม กับ cutscene ที่เป็นรูปแบบไฟล์วิดีโอนะครับ ส่วนในเรื่องของ cutscene เนี่ย ถ้าเราเคยเล่นภาคเก่าๆมาก่อนภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 เนี่ย คือทุกภาคที่ในยุคที่แบบ Diablo ภาคเก่าๆมันออกมาเนี่ย มันจะสร้างมาตรฐาน ในการทำ cutscene ภาพที่แบบ เขาเรียกว่าดูอลังการ ดู ภาพที่มันทำ cinematic ที่ทำออกมาได้ดูสวย ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ลำดับภาพการเล่าเรื่องที่ทำออกมาแล้วมันดูตราตรึงใจ คือถ้าใครเคยเล่นแบบ Diablo ภาคอย่างภาค2เนี่ยเราก็จะจำฉากใน cutscene หลายๆฉากได้สำหรับที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับ ถ้าเราเคยเล่นทานเล่นนี้ในยุคนั้นนะครับ ซึ่งภาคนี้ก็สำหรับภาคนี้นะ ผมมองว่าเขาสร้างมาตรฐานในการเล่าเรื่องได้ดีเหมือนเดิม แต่ว่าผมอ่ะ อาจจะกดข้ามเนื้อเรื่องบ้างจะเน้นอ่านในเรื่องช่วงท้ายๆหน่อยเพราะว่าบาง quest เนี่ย มันจะมี quest ที่แบบมันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักก็มีบางทีผมกดข้ามไปบ้างหรือว่าบางช่วงก็ ปาร์ตี้กับเพื่อนก็เลยแบบรีบกดไปบ้างอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่สามารถแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้อ่านในเรื่องทั้งหมดแต่เรื่องท้ายผมเล่นคนเดียวก็เลยแบบ นั่งอ่านในเรื่องทั้งหมดก็ ผมถือว่าวิธีการเล่าเรื่องของเขานำเสนอได้ดีนะครับในมุมมองของคนที่ เรียกว่าเล่นผ่านๆเสพในเรื่องผ่านๆแต่ก็ไม่ได้ถึงกับหมดผมสารภาพตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ส่วนระบบการเล่น Diablo นะครับจะเป็นเหมือนลูกผสมระหว่างภาค 2 กับภาค 3 ตัวเกมเข้าถึงได้ง่ายนะครับคือเล่นตัวเกมเข้าถึง ตัวเกมเนี่ยเล่นง่ายกว่าภาค 2 แต่ก็ท้าทายกว่าภาค 3 นะครับในระดับโหมดเริ่มต้น เกมเนี่ยค่อนข้างผมใช้คำว่าเกมค่อนข้างยากพอประมาณหนึ่งเลย นะครับผมแนะนำว่าถ้าใครมีประสบการณ์เคยเล่นแนว เกมสไตล์แบบ แนว ไอ้คล้ายๆเกมแนวโคลน Diablo มาก่อนเนี่ยผมคิดว่า ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับแต่สำหรับที่เป็นผู้เล่นใหม่ผมบอกเลยว่าต่อให้เป็นระดับ Adventure เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งเกมนี้มันต้อง ค่อยๆฟาร์มค่อยๆเก็บ ประสบการณ์แล้วก็บิวตัวละครไปเรื่อยๆคือ ข้อของตัวเกมเนี่ยมันคือการบิวตัวละครครับว่า ตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับประมาณนั้นคือส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมี ชั่วโมงในการเล่าเรื่อง ผมเล่นจบประมาณ 15-20 ชั่วโมงราวๆนี้นะครับก็ ตัวเกมเนี่ยก็ถือว่า เนื้อเรื่องก็ถือว่ายาวประมาณนึงนะแต่มันจะหนักไปที่การฟาร์มมากกว่า นะครับเพราะงั้นคอนเทนต์ทั้งหมดในเกม มันจะไปอยู่ท้ายเกมหมดเลยก็คือหลังเล่นจบแล้วก็จะมีแบบ โหมดการเล่นแบบใหม่จะมี quest มาเพิ่มใหม่อะไรเงี้ยมี quest มาให้ทำไปเรื่อยมี World Event ใหม่ๆมีอะไรแบบนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดพอเลเวลตันแล้วก็จะมีเลเวลแบบ Paragon นะครับก็คือเป็น เลเวลแบบเนี่ยให้เราอัพไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเลเวล1ถึง50ช่วงแรกๆเนี่ย มันจะมี skill point ให้เราอัพตามเวลไปเรื่อยๆตามสายไปเรื่อยๆนะครับประมาณสัก50อ่ะมันก็ตันแล้วพอเลยจาก50มาเนี่ย มันก็จะเป็นเวล Paragon นะครับก็คือให้อัพตามสายไปเรื่อยสุดเนี่ยก็ยังจะมีต่อไปอีก มีต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขึ้นแล้วแต่ว่าเราจะฟาร์มถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับ แต่เห็นเขาบอกว่ามันฟาร์มไม่ถึงเลเวล100ประมาณนั้น Paragon 100ประมาณนั้นนะครับผม ส่วนระบบการต่อสู้เนี่ยมันก็ยังเหมือนภาคกันก่อนนะครับด้วยการแบบลากมอนในฉากแล้วก็ตีกวาดศัตรูทั้งหมดในฉากอะไรประมาณนะครับวิธีการเล่นก็คือยังเหมือนเดิมอยู่ นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าเกมมันเป็นเกมแอคชั่นเนาะที่ต้องแบบ กดปุ่มแอคชั่นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ ตัวเกมเนี่ยมันเขาเรียกว่าไงเนี่ยมันไม่ได้ชิลเท่าไหร่เพราะงั้นใครที่เคยเล่นภาคกันก่อนมาไม่ชอบผมก็ยังเชื่อว่า คนที่ไม่ชอบ Diablo ก็ยังจะไม่ชอบเหมือนเดิมส่วนใครที่ชอบ Diablo อยู่แล้วหรือชอบเกมสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับผมคิดว่า ก็เป็นเกมผมใช้คำว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดณตอนนี้เลยที่เป็นแบบแนวแบบสไตล์แบบ Diablo ผมเล่น War Clan เล่น The Last Epoch เล่น Path of Exile เล่นอะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าพอผมมาเล่น Diablo 4พอผมมาจับผมรู้สึกว่า แล้วเอาความรู้สึกผมนะผมชอบ Diablo 4นะตอนเนี้ยที่สุดแล้วนะครับอันนี้ผมเล่นจน เพิ่งจะเวลตันแต่ว่าเพิ่งจะไปต่อเวล Paragon นะครับก็รู้สึกว่ายังอยากเล่นต่อยังไม่ได้รู้สึกเบื่อเพราะว่าคอนเทนต์มันยังมีอะไรให้ทำเยอะอยู่ นะครับ ส่วนกราฟิกภายในเกมนะครับ เกมมันไม่ได้สวยอะไรมากนะครับ ผมมองว่ามันกราฟิกมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ มาตรฐานอยู่ในเกณฑ์ที่ผมใช้คำว่ามันพอรับได้แล้วกัน นะครับ ส่วน รุ่นน้องผมเนี่ยใช้ GTX 1060 นะครับ เป็นการ์ดจอที่แบบอายุเก่าแล้ว 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ก็ยังสามารถ run เกมนี้ ในระดับ High ได้ถึง 80-90 frame rate ตลอดทั้งเกม นะครับ ถึง เรียกได้ว่าเกมเนี่ย port optimize ตัวเกมมาดีมากนะครับแม้กระทั่งการ์ดจอที่แบบฮาร์ดแวร์ที่มันไม่แรงก็สามารถ run ได้นะครับ <coughs> ส่วนตัวของผมเนี่ยผมใช้การ์ดจอ 4090 นะครับ ของผมเนี่ยรู้สึกว่า ปรับ Max Setting ก็คือปรับสุดทุกอย่างแล้วก็ปรับ 4K เนี่ยก็ยังได้ 100 frame rate ตลอดเนี่ยแต่เกมสามารถเปิด frame rate ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนึงนะ เปิดยังไงนะ ลืมละ ใช่กด Ultimate ไอ้กด Control R นะครับก็จะมี frame rate อยู่เนี่ย ผมได้144เต็มของค่าเฮิร์ตจอพอดี นะครับถ้าไม่ลดตอนเวลาเล่นบวกเต็ม skill effect เต็มหน้าจอยังไงก็ frame rate ก็ยังอยู่ที่100กว่าตลอดนะครับ ส่วนในเรื่องของการเล่นแล้วเจอ bug ผมเจอ bug ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ bug หลุดออกจากเซิร์ฟ อย่าจะเรียกว่า bug ไหมผมว่ามันน่าจะเป็นปัญหาของเซิร์ฟมากกว่า แต่คือเจอน้อยมากๆ ผมเล่นไปเฉลี่ยสัก 20 ชั่วโมง ผมอาจจะเจอพวก หลุดออกจากเซิร์ฟประมาณสัก 3 ครั้ง อันนี้คือผมซื้อตัว Ultimate Edition นะครับ ใครที่ซื้อตัว Deluxe Edition กับตัว Ultimate เนี่ย จะได้ของที่เป็นไอเทมพวกสกง skin ได้ emote ที่มันต่างไปจากเวอร์ชันอื่น แล้วแถมได้เล่นก่อน นะครับ ปกติมันเปิดวันที่ 6 ใช่ไหมครับ ผมได้เล่นตั้งแต่วันที่ 2 วันนี้ก็คือวันที่ 4 ผมเล่นจบแล้วนะครับ ก็โดยรวมผมก็พูดตรงๆเลยว่าเกมเนี้ยค่อนข้าง เขาเรียกว่าไงนะ ค่อนข้างมีปัญหาน้อยมากในเรื่องของการ port ตัวเกมในการ optimize ในการ performance ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้ต้องขอชมเลย เรียกได้ว่าตอนที่ผมเล่นช่วง beta เนี่ยเกมมันมีปัญหาเยอะมาก แล้วตอนนี้เนี่ยตัวเกมได้แก้ปัญหาหลาย ๆ อย่างออกไปแล้วนะครับ ก็ ส่วนในเรื่องถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ การสรุปโดยรวมทั้งหมดนะครับ ถ้าให้ผมเทียบจริง ๆ เนี่ย ณ ตอนนี้ผมอาจจะชอบเกมที่เป็นแนว Diablo นะแนวเดียวกับที่เป็น Diablo แนวที่เป็น Top View Action RPG เนี่ย ผมยกให้ Diablo 4ตัวนี้ผมว่าสนุกที่สุด แต่ถ้าถามว่า ถ้าให้ชอบภาคไหนจริงๆเนี่ยผมยังชอบ Diablo 2มากกว่าอยู่ดี เพราะว่า ผมรู้สึกว่า Diablo 2มันมีความท้าทายที่มากกว่า Diablo 4นั่นเองนะครับ แล้วก็ไอ้ที่บอกว่าท้าทายเนี่ยนะมันน่าจะเป็นเรื่องของบทลงโทษผู้เล่น เช่น ตายแล้วของตกหมดตัว <laughs> เงินหายอะไรเงี้ย ตัวละครแบบอาวุธแตกอาวุธพัง แต่ว่าบทลงโทษใน Diablo 4เนี่ยเวลาตายมันจะแค่ลบค่า durability ที่คือค่าความคงทนของอาวุธและชุดเกราะหายไป 10%ประมาณนั้น คือมันบทลงโทษมันเบามามันเบาบางมากครับ แล้วก็รวมไปถึงเนี่ย ระบบเรื่องการสุ่มของระบบการสุ่มของเนี่ยคือผมบอกเลยนะ ภาคนี้ค่อนข้างครบครันในเรื่อง ระบบการอำนวยความสะดวกมากๆ เช่นถอด gem ใส่อาวุธนู่นนี่นั่นอัปเกรดอาวุธธรรมดาให้เป็น legend ได้อะไรเงี้ยซึ่งภาคนี้มันดูทำอะไรได้ง่ายมากครับ ต่างกับภาค 2 หรือการสุ่มอาวุธอย่างเงี้ยผมชอบภาค 2 มากเลยที่ เวลาสุ่มเนี่ยมันใช้เงินแบบ ของแต่ละชิ้นให้ใช้เงินไม่เท่ากัน และแม่งดวงก็ยังไม่เท่ากันอีก จ่ายแพงก็เชื่อว่าจะดวงดีเลยประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ เช่นแบบบางคนซื้อด้วยเงิน1,000อาจจะได้ของ legend แต่บางคนซื้อด้วยเงินเป็นหลักแสน อาจจะได้ของแค่แบบของ rare ของ common ธรรมดาอะไรเงี้ย ก็มี อันนี้คือมันต้องไปฟาร์มเบอร์อีเวนต์แล้วเอา point มาแลกเป็นของอะไรเงี้ย ซึ่ง มันดูไม่ค่อยมีความเสี่ยงเท่าไหร่ในการลงทุนนึกภาพออกใช่ไหมการที่ภาคเก่าเวลาเราจะกดซื้อของแต่ละอย่างที่เป็นของสุ่มเนี่ย มันรู้สึกว่ามันกดดันแล้วก็มันรู้สึก มันตึงมือพอสมควรในการลุ้นอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างนะว่าผมชอบอะไรเสน่ห์ในภาค2มากแต่ว่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งนึกออกก็คือเป็นเรื่องของการสุ่มแผนที่ การสุ่มแผนที่ในภาค2เนี่ยผมชอบมากแต่ภาคนี้คือแผนที่มันตายตัวครับ คือเราจะเล่นกี่ครั้งกลับมาอีกครั้งแผนที่ก็ยังเป็นแผนที่เดิม แต่ว่าภาค2เวลาเราเล่นเนี่ยทุกครั้งที่เราออกไปจากนอกเมือง map จะโหลดใหม่ทุกครั้งและแผนที่จะสุ่มทุกครั้งอันนั้นทำให้ผมชอบผมมองว่ารูปแบบการเล่นมันจะไม่เหมือนกันทุกครั้งที่เรา ได้ออกไปฟาร์มออกไปเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับทำให้เราเล่นหลายรอบได้บ่อยขึ้น แต่สำหรับภาคนี้คือมันก็ยังเป็นแบบเดิม แบบเดิมแผนที่เดิม สำรวจอะไรประมาณนี้ ซึ่งบรรยากาศโดยรวมอ่ะผมรู้สึกว่า ภาค2เหมือนจะหลากหลายกว่านะ เพราะว่าเหมือนมันจะ มีฉากที่เป็นเหมือน อวกาศที่เราวิ่งในพีระมิดอ่ะอันนั้นนะผมรู้สึกว่ามันไม่มีฉากอะไรที่เป็นโทนนั้นนะครับ แล้วส่วนเนื้อเรื่องนะครับ ผมย้อนไปพูดอีกนิดนึงก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าเท่าที่ผมอ่าน dialogue อ่ะมันยังมีต่อนะครับ แต่ว่า มันจะมาต่อในภาคใหม่ หรือว่าจะต่อในรูปแบบของเวอร์ชัน DLC อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูกันนะครับ สำหรับผมเนี่ยนะครับ ถ้าถามว่าเต็ม 10 คะแนนเนี่ยผมให้กี่คะแนน ผมให้ทั้งหมดสรุปคะแนนนะครับ ผมให้ 8 เต็ม 10 คะแนนนะครับ ก็ยังมีบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าเกมมันทำดู casual ไปหน่อย แล้วก็อยากได้ระบบอะไรเก่าๆที่มันกลับมา แล้วก็แต่โดยรวมมันคือระบบภาค 2 กับภาค 3 รวมกัน แล้วก็ปรับแต่งอะไรต่างๆ ให้มัน ดูเล่นง่าย ดูแบบเข้าถึงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมประมาณนั้น นะครับคำแนะนำสำหรับคนที่จะมาเล่นเกมนี้ก็คือ1เลย ต้องเป็นคนที่ชอบเกม Diablo แนวสไตล์ Diablo เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ควรแนะนำว่าต้องซื้อมาเล่นกับเพื่อนได้ยิ่งดี เพราะว่าการลงดันแบบปาร์ตี้เนี่ย เกมจะค่อนข้างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน เนื้อหาเนี่ยก็ยังให้ feel เดิมนะครับอย่างที่สองเนี่ยเนื้อหามันยัง feel เดิมอยู่ แต่ว่าเปลี่ยนวิธีการนำเสนอนะครับ เพลงประกอบภายในเกมทำออกมาดีได้ทุกฉากทุกซีนนะครับผม ส่วนเรื่องระบบการต่อสู้การเล่นก็ถือว่าขัดเกลามาได้ดีกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมลองไป มัน ส่วนเรื่องระบบ skill เนี่ย คือที่บอกว่าระบบการเล่นดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ย skill เนี่ยมันอาจจะแบบ ไม่เหมือนภาคที่แล้วนะ ภาคที่แล้วนี่คือมันจะ swap skill ได้ตลอดเวลา แต่ภาคนี้คือ ทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนใหม่นี่เป็นข้อเสียเรื่องหนึ่งครับ เราต้อง refund all หมดเลยแล้วเราโดยที่เราต้องใช้เงินนะครับ เราใช้รอบละแสนหลังๆนะ ต่อรอบนะครับ ต่อรอบหนึ่งเราใช้100,000เพราะงั้นยิ่งเลเวลสูงก็ต้องใช้ยิ่งใช้เงินเยอะ เพราะแต่ถ้าเป็นภาคที่แล้วมันสลับได้ตลอดเวลาไงอันนี้ก็คือผมรู้สึกว่าเออจริงใช้เหมือนภาค3ก็ดีนะ เพราะว่ามันรีทีมันต้องมานั่งจำ tree skill ทั้งหมดที่เราจะเล่นหรือว่าเปลี่ยนสายใหม่ ถ้าไม่ชอบใจก็ลองเปลี่ยนดู แต่ผมจะมานั่งเปลี่ยนตอนช่วงเลเวล30เพราะว่า มันอัพไปถึงขั้นสุดท้ายแล้วก็ลองเปลี่ยนหลายๆหลายๆสายดูอะไรประมาณ ส่วนเรื่องการ build up skill เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงในคลิปถัดไปนะครับ คือเซตที่ผมเล่นสามารถลุยได้ถึง skill ที่ผมอัพเนี่ย เป็นคลาสที่สามารถลุยได้ถึง World Tier 3แบบโซโล่คนเดียวได้เลย เดี๋ยวค่อยมาดูในคลิปหน้านะครับผม แล้วข้อดีนะครับ ข้อดีอย่างต่อไปคือตัวเกม Optimize หรือทำตัว performance ออกมาดีแล้ว แล้วก็ทำ cutscene ออกมาได้ดีนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเดนตายของ Diablo เนี่ย ก็อย่าพลาดเกมนี้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ ผมแนะนำจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ถ้าผมพูดผิดพูดถูกผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะ คุณรู้สึกพูดผิดพูดถูกติดขัดเหมือนกันอารมณ์เหมือนในไลฟ์เลยแต่ว่าผมแบบ อัดเป็นแบบ long take เลยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูเพจขายของผมด้วยนะครับ ชื่อเพจ J Collector นะครับ ดูอยู่ด้านลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ ขายของเกี่ยวกับพวกนำเข้านะครับ ขอเป็นสปอนตัวเองสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปสนับสนุนด้วยการกดไลค์หรืออาจจะถ้ามีทุนทรัพย์หน่อยก็สามารถอุดหนุนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอบคุณมากเอาแล้วก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีทุกคนครับ